ไป
โอ้ย
เป็นตุ้มโคกเว้ย เห็นปลาอยู่มัน เฮ้ยไปยังไงเฮ้ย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  เฮ้ยไปยังไงเฮ้ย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  ไปยังไงเฮ้ย
บ่ทัน
ฮะ
บ่อยู่
ออกท่านออกท่านออกยังไงนะ
บ่ทัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องฟองไปครับ วันนี้ครับแกงโซลุปครับ หาอยู่หากินครับขางเงื่อนขางซ่านี่ละไม่ได้ไปใส่
<laughs> ก็จะรู้ไปเนาะ
พบ กับมือหนึ่งนะครับวุฒิกาฬสินธุ์ครับมันตะก้าวขาออกจากเงื่อน
ทำมาหากิน
โอ้หมวก
มือหนึ่งตลอด
ครับ อันซ่อนหมวกเพิ่น
บ่เคยเป็นรองเป็นรองไป
ว่าสิบ้านแฮอยู่บ่
ผมหว่านให้อาจารย์ลง
บ่แล้วเขาจะกินน้ำฟังเลย เก่งโซลุปเขาจะหากินน้ำฟังครับพี่น้องครับ
เขาเขาเขามากินให้น้องใหญ่เด้
ฮะ
มันเปลือง
เนี่ยก็ โอ้เก่งยิ้ม้
โอ ยมาเต็มสูบเลยมือหนึงสิว่าวันแฮวันนี้
กระเป๋า สมาบ้านแหอย่างเดียวตัวนี้กะว่าจะมาลงน้ำตัวนี้
โอ้ย บ่คิดว่าสิลงเลยตัวนี้
เฮ้
เทไปก่อนหาปลากระเทให้เราโอ้วันนี้ครับพี่น้องครับเอาสิมาหากินน้ำฟังครับ
มามาแรงแซงอีดีทีหนึ่งอีดี
นี่แหใหม่ครับพี่น้องครับไปถอยมาใหม่ พันสองครับพี่น้องครับ เพื่อเราจะมาล่าปลา อันวันนี้ ย่างตอกเป็นคนงุ่ม บุญกระสินเมื่อหนึ่งวันนะครับเนาะ
อ่า
ปลามันแตกเลย
ครับผม
มันมาถิ่มแห้ลงน้ำเลย
ว่านี่คือ กระจาย
เป็นวงกลมเลย วงกลม เอาหมอบไม้ให้บุญกระสิน ไปกัน ให้การเสียเวลาอู้ห้อยหนูพี่น้อง
หมดพอให้แม่
พี่ปูพี่ปูเขาก็บอกแนวใส่ป่ามา
มันยัง มันไก่เงี้ยนั่นยัง
มาแม่ มือหนึ่ง
ปลามันเกิดเป็นโผล่ ปลามันลงน้ำ
ยืนรับไหว อุ้ยเนี่ย มันเป็นกล้องนี่ นะฮึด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 นั่นนั่นนั่น โอ้ยันครับยันครับเนาะ ยันครับเขาเขาเนี่ย
โอ้ยโอ้ยตัวนี้
เออข้องมันราคาเต็มจริงจริงมันรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวไม่เหยียบมัน
บ่บ่เหยียบ
โอ้นี่บ่พี่ปูพี่ปูนี่บ่
กับเอาขวดมาใส่
ไม้มันแลนตัวนี้เห็นบ่
โอ้ยมันทำ ไปกล้วยกล้วย โอ้โหปลามันร้อนนะ เป็นหูเลยบางทีว่าท้องหนู อุ้ยอุ้ย อย่าง
ปลา
มันเอียน
ที่ยังปีนละ
ขนาดกับปลารถ ป่านมันก็บ่อยู่หรอกมันกระโดดที่เขา ไว้หน่อยนี่แหละมันอยู่มันลง
นี่ก็กิน มาครับมาครับ
ฝุ่นเลย
เออก็ได้
ยิ่งยิ่งใส่ฝุ่นป้าฝุ่นเลย ดูดูหันกับปุ๊บเอาเอาฝุ่น
ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน ทางตัวนี้หัวหน้าผม ไปมันแตกไป
โอ้ย
เป็นตุ้มโผล่เว้ย เห็นปลาอยู่มัน คิดยังไงคิดดีเหมือนกัน
เลี้ยงไม่จะมันมาครับพี่น้องครับหาเบิ่งเด้อ
ทีมงานหากินน้ำฟังครับพี่น้องเชิญ
โอ้โห
โอ้โหเนี่ย
ปลาปลาปลานิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลานินพี่ผู้มันขึ้นมาพี่
วันนี้ไปนะ
ปลานินปลานินเห็นอยู่
มันมันมันแรกขึ้นมา
ผมว่าหอดไหนแล้ว
อ่า ไปไหวผมมือ
โอ้ยครับ ตื่นคนไป
อ๋อไปไหว นี่ดินเลย
ไปแล้ว หอดไหนแล้ว
มือหนึ่งประมาณไว้มือหนึ่ง โอ้ยหอยเชอรี่ใครหอยเชอรี่ป่ะ นี่วะ
บ่มี
เดี๋ยวนะคุณนะคุณไปคน ปลาขึ้นเรียน
ปลาเขากัน
นอนไป อยู่บนเลย
นี่นะตัวนาน
ปลาหลาย
โอ้น้ำมันขึ้น หมุนไปเลย ขุดมันมาแลนกลับลงมา ตัวนาเจ้า นี่นะใกล้ๆตัวนาเจ้ามันขึ้นอีกนะ เออมันแลนตอนนี้แล้ว ว่าเนี้ยก่อน
มองไหนเพื่อนก็มองไหน
เนี่ยว่ามันเนี่ย
ไป โอ้
โอ้
ได้ของก่อนครับ หากินมันเนาะ เออ ที่นั่งไหน ใส่ใส่เห็นไป
หมุนไปอย่างนี้เลยประกอบเพื่อ
เออเนี่ยนั่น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 
ไปตัวนะ ไปน้ำปลาเฟื่อง ไม่ใช่หรอ โอ้
เห็นปะ
บ่กลับเขากลับเขาไหน
นี่เนี่ยอยู่นี่ตัวนึงเห็นอยู่บอลอยู่นี่บอลอยู่นี่บอลอยู่นี่บอลบอลอยู่นี่บอลอยู่
ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เต๋อในเห
จริงบ่
นี่บอลอยู่นี่บอล
เออมันแรงมาตามมีพูดบ่บ่เบิ่ง นี่แก้ว
นี่เนี่ยหมดที่ต้ม ใหญ่อยู่บ่
มวยคนหูผมแล้ว
พ่อบ่
ก็พอ เนี่ย
เฮ้ยไปเฮ้ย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 
บ่ท่าน
ฮะ
บ่อยู่
ออกท่านออกท่านออกท่าน
บ่ท่านมันแถวนี้ ตัวใหญ่เลย คนหูเลย
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ฮะ อยู่แถวนี้แหละ
เห็นโตบ่พี่น้องมัน
ตัวใหญ่นี่ ไม่ใช่
เฮ้ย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 
ไปพูดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเอาไปสิได้เอาเอาเอา
ไม่อย่าแล้ว
กูได้ได้ดิ
เดี๋ยวนะมันอยู่แถวนั้นนะ
มันคือไว้
ไว้ หมุนไปเรื่อยๆเลย บ่ออก นี่ไง
เห็นว่าโต
ไปใส่เราเนี่ย
ยัง เอาเอียงขึ้นมาเห็น
หมุน
ตัวใหญ่เลยวะ
ไม่หมุนตัวมึง
หมุนแถวนี้
สมเกียรติเลย
ไอ้หัวหน้าตอกเขาเต็งเอาเลย
มันก็กัน ว้า สมกับทีมงานสู้รบอีตัวนี้ ทำมาผมว่ามันเป็นสิ มันต้ม
เราไม่ได้ดอกเหยียบตีนอยู่
เอาอยู่
ว่าออกมันออกโซนอยู่หัน โซนอยู่หันอยู่ มันออก ตีครับ
เนี่ยแหละ
โอ้ยขาดง่ายไป
โอ้โหตกใจหนึ่ง
เฮ้ย
นี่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 เห็น
มันออกที่นั่น
บ่บ่มันออก
เดี๋ยว
หมอนี่เห็นหลังมันอยู่นี่นี่พี่ปูนี่ นี่อยู่นี่อยู่คลองนี่
ปลามันได้ตัวหรอ
นี่คลองนี่คลองนี่เห็นมั้ยบุดบุดไปหันน่ะ
ไม่ได้
เนี่ยอยู่หันมันหมุนไปหันแล้วหัน
มันไปเลย
เห็นหลังมันอยู่แวบๆหัน
นี่วะ
แมนอยู่นี่ข้างหน้าคุ้นๆนี่แหละ
ไม่ใช่หวัง
เอาไปไหนจริงๆครับ
ว่าหันบ่เห็น
อย่าเลยพี่น้องเอ้ย มันกินหมดคนเนาะ ปลาตัวผมเนี่ย มันโซ่พี่น้องยังบาดอยู่ นี่ยังวะ ตัวเดี๋ยวแจ๊กออกไปแจ๊ก
บ่แม่นตัวนี้ปลานิ้นไปหยังวะอันนั้นปลาคอ
นี่ยัง
นี่ปลานิ้นออกจากสาเนี่ย
มันตมแล้วยังตอบ อ่าปลาตัวนี้ก็เห็นอยู่เงินด้วย
ทางขึ้นมาแห้ง มันออกไปป่ะ
ลุกคือเราล่ะ เราไปเจอป่ะ
ออกมันก็ต้องเห็นมันก็ต้องโดดไหม
มันไปใช้เสร็จ
คือหัวหน้าว่าเนี่ยมันต้องโดดต่ำเนาะเนาะหัวหน้า
อืม
หมุนตมผมว่า
บ่หมุนตัวมันก็ต้อง นั่นคือเราพวกคือเรา
ฮะเนี่ย เอาบ่ ไปใช้สัตว์ ไม่ปวดเลย
บา
เรียบร้อย
คือบ่เดียว
เราไปใช่ปะ
ออกยังไงคือออก ออกช่วงไหนของมัน
นี่เป็นเหนือตัวไหม ฮะ
เห็นหอบไป
เรียบร้อยครับพี่น้องครับโอ้ตัวต้องเขียนเลย อาจจะเห็นอยู่เนาะวันนี้เนาะ น้ำแห่ตึมเลย อุปทานครับ ปลาหน้าครับปลาด็อกเตอร์เลยดิ ประมาณ
เฮ็ดเอดีแม่งเลย มาครับ
บวกไปทางไหนบัด มาหน่อยบวก ที่ดาปลา ครับผม อย่ามาทางมาอีกละ ไม่ต้องไปปลา ไปทางไหนล่ะ ว่ามันคือ คือว่าล่ะมันมีเถอะมันมีอัน นี่เนาะ หมุนไปเรื่อยๆ หมุน เก่งครับ ถ้าต่ออันนี้ออกออกงานต่อเฟื่องเนี่ย มันไปมันไปทางหุ่น
ออกที่ดีนะเนี่ย
ไปทางไหน ไปทางผีบ่
ไปไปทาง
ทางนู้นก็เลยเห็นบวกซื้อถือว่า
ระวัง ทางน้อง
ไปแล้วมีเรื่องของน้องมาเบิ่งรุ่นน้ำกันครับ เมื่อไหร่ก็ถือว่าไม่แพงเลย
รถยางว่าวัน บ้านหอดน้องตัวตัว โอ้ไทยตัว โอ้ยมันเท่
หากินหมดตื่นกับประมาณนี้ว่าเว้ย ไปบ้าง นี่คือมุมจับมุมก็มาแล้วไปมาบ้าง ครับเป็นก็มา มาเกียร์ขึ้นไหม ทางท่านบก ใส่ใจแล้ว ฮะ เนี่ย ไปยังไปยังแม่พูดถึงน้ำเนี่ย เนี่ยผมเยอะเลย เยอะเลย ไปยัง พ่อบ่ อ่าที่จะมา เรื่องกันนะที่จะเกิด ก็ไปดิ
อืมไม่ใช่ เฮ็ดเห็นไหม
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเอาแม่ไหม
อาจารย์ ว่าปลาตะเพียนน้ำปลานี่บ่
เอาก่อนเอาก่อน
ปลาไหน
สู้แล้วกัน
ปลาไหน
น่าไปยังก่อน
ปลาไหน
นี่น้องสา เนี่ย เฮ้ยโซ่เบิ้งโซ่ของเบิ้งนี่ มามาเบิ้งเบิ้งเป็นจะไหนปะไหน ไป นี่ครับ กำลังก่อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพึดพึดพึด
อันนี้อันนี้ได้ซื้อมาปล่อยบ่พี่ปูเนี่ย
ซื้อมาปล่อยครับซื้อมาปล่อย เดี๋ยวปล่อยลงน้ำกันนะครับเนาะอุ้ย ไปไปมันอยู่อยู่กลางมัน เขาต้องการปลาคอครับพี่น้องครับ โอ้ตัวใหญ่เลยออกว่ะ เดี๋ยวเรามันจะเป็นไง น้ำมันบกจะเกลือ น้ำมันเขินนะก่อน
ดินเหนียวบ่บกง่ายได้พี่ปู
นั่นบ่
แม่นครับมันคือพวกนาดินทราย
เรียบร้อยเนาะ
เอ็ดบ่ฮู้เลย
เอ้า
กลับเข้ามายังไปเลย
<laughs>
ตัวเก่าพอลงสากัน ไป
เออเอาไปลงไปพุ่นนะ แล้ว
ว่ามา ตัวรุดอยู่ครับพี่น้องครับ มันจะโซ่ผลงานอยู่ เดี๋ยวเกียร์ตัวไหม เอาเอาวานลงอยู่กันนะวะขึ้นตรงนี้เถอะ
โอ้ย ปลาเลยปลามันเกี่ยงนี่
เมื่อเมื่อสอบกันนะ แถวเอง อุ้ยปะโค
มันอยู่ดีกว่ามันกบ
บ่แล้วปะโค นี่นี่ก็จะเอาปลาสายละ มาพี่น้องเอาให้เบิ่ง
พอหน่อย
หน่อยวะ
นี่น้ำหู
มาเถอะพ่อ
เหยียบเหยียบห้องหนู ห้องหนูเว้ย
เดี๋ยวพี่ปูสิมาใส่
อืมเอาบัวมาใส่
พอเลย
ตลาดบอกส่งเก่งนะ
โอ้ นี่ก็เอาขวดไปนั่นนะ ขวดแดง ไป นี่
โอ้ยวันวันไปป่าหยา
จบนี่ก็มา เลยมาเลยตอนนี้เลย มันโซ่คนหน้า โซ่เฮียไหมพี่น้อง ต้องไปสุภูสุคน โอ้ไปจุดจวด ไอ้เฮียบ่ไข่ปลา
ไปไปไอ้เหี้ย
เอิด เอิด เออ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันไม่ไป นี่
ครับมาเบิ่งครับ ตัดลงไป นี่ครับปลา
ปลาเดี่ยงไป
มันหุ่มปลาเลี้ยงปลาปล่อยเหรอ
ปลาตะเพียนมาเหมือน
โอ้ยปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ให้พี่น้องเบิ่งกัน นะครับ ใส่สวยๆเลยครับปลาตะเพียน อ่า ปล่อยไป
ปล่อยเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้าจะกินยังมาเจอกับพี่น้อง
โอ้ปลาปลาเนี่ยมาปล่อยยังยังอยู่เว้ยปลาสลิด
ใช่บ่
นี่ดิ
โอ้ปลานิ่นครับพี่น้องครับ
ปลาสลิดยังยังคือเก่าอยู่เว้ย
ปลาตะกาวขาวเจ้าบ้านครับหมานหนวด เดี๋ยวโซ่ให้เบิ่งเดี๋ยวโซ่ให้เบิ่ง นะครับ
ออกมา
อันนี้มันเป็นปลานิ่นปลานิ่นมันนะครับเนาะปลานิ่นแบบแบบไข่ครับเอามาปล่อยไว้ สิใหญ่ซ้ำนี่ละ
ปลานิ่นยังก่อนพี่
ปลานิ่นนี่นะครับบ่ได้เห็นมันนะ ปลาปลานิ่นมันจะตัวใหญ่ครับมันมีอยู่นี่นี่บ่ถึงมัน
ปลานี่คือตัวหน่อย ปลาไปปลานวลจันทร์ปลาหยีสก มึงสิเนี่ย บ่บ่ใหญ่นะมึง ปลาสลิดยังคือเก่าอยู่
บ่ได้กินข้าวกินธรรมชาติเด้
ไป ไปอีเดือด
เต็มห้องอันเนี้ย เต็มแห้งเนี่ย ใส่นี่ก็เฮ็ดแดดเดียวนะครับเนาะ แต่ว่า ถ้าเราเกียร์ก็สิแซ่บ
แดดเดียวทอดแล้วแซ่บ
เนี่ยยังอีกคนนี้ตัวนึงอยู่ตัว
เฮ็ดแดดเดียวนะครับเดี๋ยวมื้อหน้า ให้น้ำมันแห้งๆก่อนครับเราจะมากีกินอยู่แถวนี้
ผมบอกนะ
น้ำมันท่านบกนะครับเนาะเดี๋ยวทำการ ปาร์ตี้ริมสระครับอ่านี่ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าครับเราจะมาทำการ
โอ้ยเขาฟาดข้าเหี้ยมเกิดมาสุบตาเหี้ย
ขึ้นแหนะปลาแต่ว่าจะเอามันนี่ให้ได้อยู่ ปลาคอใหญ่มันอยู่ถึง ฮะนี่นะครับพี่น้องครับ ทีมงานโซลุป ทีมงานโซลุปกับโซลุปพวกเราพี่น้องครับเห็นปลาแต่เอาไม่ได้ขนาดน้ำตื้นๆแต่ว่าตบมันเลิกเนาะ
อ่าแล่นหนี
ปลาแลนหนีมือหนึ่งถือว่า กับพลาดครับเพราะว่าขึ้นมาโซ่เบิ่งอยู่
คิดว่า อากาศ
อากาศมันเอา
เอา
ขึ้นมันบ่ทันหนาวเนาะ เดี๋ยวคลิปหนาวมาเกี่ยวตัวใหม่
ครับผม
คลิปนี้เฮาถือว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนครับเนี่ย
เวียง
อเมริกาใต้บ่
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์ มาที่เวียงจันทน์ประเทศเพื่อนบ้านเฮาบ่ ไปสู่หมองแล้วเฮานี่เนาะ มันจะคุ้มอยู่ขอบคุณสายการบิน อะไรครับ
จากที่ปุ๊
บูต้าแอร์ไลน์ครับผมเครื่องสูบน้ำ
ก็คือ
สองสูบครับ
เราจะไปท่องเที่ยวด้วยแล้วก็หากินด้วย
ครับ
ครับ
ไปร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงด้วย
ไปหากินด้วย
ทำ
พ่อมองไหนก็หาเอามางัน
ทำมาหากิน
รักเอา
ช่วงนี้ก็คือ บ่บ่บ่ค่อยนั่นนะ
ไม่ค่อยรักเลยมันว่า
ครับ
ช่วงนี้บุ้ยกินได้อยาก
หาของแท้ครับหาของ
ตามมาทานนะ นี่ครับทีมงานสู้ลุบครับ ปลาคอใหญ่เห็นยกเอาบ่ได้ หัวมุมปลาสาครับแต่ว่าเขาบ่กินมื้อนี้ มื้อเขามีกับเขาอยู่เดี๋ยวมานาเดี๋ยวเราจะมาปาร์ตี้ ถ้าเกิดว่าปาร์ตี้ริมสระน้ำปาร์ตี้กินไวน์กินอะไรให้โชว์ใช่ไหมเราก็จะปาร์ตี้ริมสระ คือกันครับแต่ว่าตึงเหียจี้ปลาเหล่าขาวอือ แซ่บ
ช่วงปีใหม่ก็เกี่ยวข้าวเสร็จก็
ให้ล่มให้ล่มบีบีซะก่อนครับ
จีบปลา
ให้มันล่มบีบีบรรยากาศดีๆซะก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้ดู
ตึกแห
โดดแม่มันฟงเลย นะสำหรับที่นี้ครับอำนาจพระจากพี่น้องไปก่อนครับพี่น้องครับ ครับทีมงานโซลูปเราก็อีกเช่นเคย คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จวด
ครับ
ขนาดไม่เอาอยู่เลย